เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรยุคใหม่ไทยแลนด์นะครับพี่น้อง
คนสร้างงา
วันเสาร์ที่สามสิบนะฮะวันเสาร์ที่สามสิบตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
น สองมือเราจะก่อหัวใจเรา
วันนี้พิกัดอยู่ตรงที่นะฮะร้อยมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดนะครับ ดาวัฒน์จะพามาชมนะฮะเป็นแปลงเกษตรนะฮะ ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ ซึ่งวันนี้ดาวัฒน์จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยไปกันเลยครับวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูนะครับ เอ่อ เป็นแปลงเกษตรเอ่อเรียนรู้นะฮะ เป็นแปลงเกษตรเรียนรู้นะฮะเป็นเล็กๆนะฮะไม่มากแล้วก็ มีการนะครับ ปรับใช้ตามลักษณะภูมิประเทศนะครับ มาดูเป็นตรงนี้เป็นระบบน้ำนะครับพี่น้องเป็นระบบน้ำ นะครับ ซึ่งนะครับ เป็นหน่วยงานทหารนะครับซึ่งได้ทำไว้เป็นแปลงเกษตรเรียนรู้นะครับแปลงเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนะครับจุดน่าสนใจคือระบบน้ำนะครับเป็นน้ำที่เรานะครับ น้ำจากครัวเรือนน้ำจากธรรมชาติน้ำจากน้ำฝนนะครับเรามากักเก็บไว้บริเวณนี้เป็นบ่อรองรับก่อนนะครับ ลงจากบริเวณนี้นะครับพี่น้อง นะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นปูนนะครับพี่น้องที่เราเห็นเป็นปูนบริเวณนี้ทำเป็นแกนปูนไว้ก็คือเป็นทำเป็นฝาย เป็นฝายน้ำล้นขนาดเล็กขนาดย่อมนะครับพี่น้องนะฮะบริเวณนี้นะครับเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ทำเป็นแกนปูนนะฮะเป็นแกนปูนไว้ กักน้ำบริเวณนี้เป็นระดับน้ำ นะครับ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งตามภาษาชาวบ้านสายเกษตรเขาก็เรียกว่าแกนดินแกนดินอ่ะแกนสันแข็งนะครับพี่น้องแต่อีกอย่างหนึ่งภาษาอีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกว่าเป็นฝาย เป็นฝายน้ำนะฮะกั้นน้ำไว้ทดน้ำไว้นะฮะเป็นระดับ ต่ำลงไปเรื่อยนะฮะดูนะฮะ นี่จะต่ำลงไปด้านล่างนะครับ ไปถึงชั้นตรงนั้นก็จะมี ฝายกั้นน้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่นะครับน้ำที่ นะครับน้ำที่กักเก็บ เป็นชั้นเป็นชั้นไว้นะฮะก็จะมีนะฮะ ระบบนิเวศเกิดขึ้นมานะฮะมีพืชน้ำนะฮะผักบุ้งมีบัวบัวแดงนะฮะ ผักผีพวยนะฮะภาษาอีสานเรียกผักผีพวยตัวนี้นะครับผักผีพวยนะครับ มีผักบุ้งนะฮะผักบุ้งจีนผักบุ้งอะไรพวกนี้เกิดขึ้นหลายอย่างหลายชนิดแม้กระทั่งหญ้านะและพืชน้ำสาหร่ายนะครับพวกสาหร่ายพวกตะไคร่น้ำนะฮะ พืชพวกนี้นะฮะเขาก็จะเกิดขึ้น อยู่บริเวณที่เรากักเก็บน้ำไว้โดยใช้ฝายนะครับโดยการใช้ฝายนะครับ กั้นน้ำหรือสันแข็งกั้นไว้นะฮะ ส่วนระบบน้ำที่อยู่ในบริเวณ ตรงที่เรากักเก็บไว้เนี่ยเขาก็จะนำไปใช้ในแปลงเกษตรด้านในนะครับ เป็นการปลูกกล้วยนะครับเป็นการปลูกกล้วยปลูกหลายๆอย่างไว้ในบริเวณนี้นะครับ พืชน้ำโดยเฉพาะบัวนะสวยงามนะครับ เนี่ยสามารถนำไปทำเป็นอาหารได้นะครับวันนี้นะฮะ เกษตรยุคใหม่ไทยแลนด์นะฮะดาบวัดก็ได้พามาดูมาชมนะครับเป็นแปลงเกษตรเรียนรู้นะฮะของร้อยมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดนะฮะ พิกัดตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะตำบลลาดย่านะฮะ อยู่ในส่วนของมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดนะครับ นะฮะ เป็นแปลงเกษตรเรียนรู้นะครับที่ได้ทำไว้ เป็นจุดที่น่าสนใจที่ดาบวัดเห็นว่าน่าสนใจก็คือเป็นการทำฝายกั้นน้ำนะครับเป็นสันแข็งไว้นะฮะนะฮะ นี่คือเป็นการบริหารจัดการน้ำถ้าเราปล่อยให้น้ำไหลทิ้งไปโดยเปล่าๆนะฮะดูนะฮะเขาก็จะไหลทิ้งไปหมดนะฮะไม่มีการกักเก็บน้ำน้ำบริเวณนี้ก็จะไม่มีเหลือนะครับ แม้กระทั่งด้านบนนะครับ น้ำก็จะแห้งไหลไปทีเดียวก็หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการทำฝายจึงมีความสำคัญมากนะฮะ คือการทำ หลังสันแข็งทำฝายกั้นน้ำนะครับ กั้นไว้นะฮะเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในแปลงเกษตรของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการทำเกษตรนะฮะนี่นะฮะเป็น เอ่อเป็นการนะครับเป็นการ คือความสำคัญในการทำแปลงเกษตรก็คือทำ บริหารจัดการน้ำให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามกระแสพระราชดำรัสนะฮะเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับพี่น้อง นะฮะตามป้ายไวนิลที่เราเห็นเบื้องหน้าเรานะครับซึ่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงในรัชกาลที่เก้าของเราท่านได้ทรง ตรัสไว้นะฮะว่า เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะฮะมีการมีไว้สำหรับป้องกันหรือถ้าในโอกาสปกติทำให้ร่ำรวยขึ้นถ้าในโอกาสที่มีอุทกภัยก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้โดยไม่ต้อง ให้ทางราชการนะครับ ให้ทางราชการไปช่วยมากเกินไปนะฮะทำให้พี่น้องประชาชนพึ่งตนเองได้อย่างดีนะครับเป็นกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับณศาลาดุสิตดาลัยวันที่สี่ธันวานะครับสองพันห้าร้อย สามสิบแปดนะครับพี่น้อง สำหรับเราก็มารู้อีกนิดนึงนะฮะส่วนบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็คือนะฮะเป็นความพอประมาณนะฮะ ก็หมายความว่าความพอดี ที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปนะฮะโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเช่นนะครับ การผลิตและบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ ความมีเหตุผลนะข้อต่อไปก็คือความมีเหตุผลนะครับก็หมายถึงการตัดสินใจ นะครับพี่น้องเกี่ยวกับระดับของความพอใจนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบนะครับ ครับ ข้อต่อไปนะครับพี่น้องข้อต่อไปก็คือ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับก็หมายถึงการเตรียมตัวพร้อมรับกับผลกระทบที่จะเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่คาดว่านะครับ จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกลนะครับนี่คือนะฮะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คร่าวๆนะครับเรียนรู้ไว้นะครับพี่น้องครับ นะครับซึ่งคลิปนี้ดาบวัดก็ได้นำเสนอเรื่องระบบน้ำนะครับเรื่องการทำฝายและเรื่องการทำสันแข็งนะครับพี่น้องการจัดระดับน้ำกักน้ำไว้ใช้ในแปลงเกษตร ซึ่ง ผมคิดว่านะฮะดาบวัดคิดว่ามันมันมีความสำคัญนะครับในการทำการเกษตรนะฮะซึ่งพี่น้องประชาชนนะฮะ น่าจะทำไว้นะฮะ หรือบางคนก็ทำไว้แล้วนะครับระบบน้ำแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากในแปลงเกษตรของเรานะครับ การทำเกษตรหรือว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือการทำเกษตรผสมผสานนะครับมีส่วนสำคัญมี ประโยชน์มากนะครับในการบริหารจัดการน้ำแบบนี้นะครับนี่นะฮะ ซึ่งคลิปนี้ดาวัดก็ขอนะฮะ จบคลิปนี้ เพียงเท่านี้นะครับซึ่งเป็นการนำเสนอเรื่องระบบน้ำ สั้นๆนะครับพี่น้องครับ ท้ายนี้ก็ขอจงมีความสุขและสวัสดีครับ
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพลสู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคนคนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพลสู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคนคนสร้างงาน